โดยทางท่านพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงพร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่มูลนิธิประกอบไปด้วยนักวิจัยนักส่งเสริมการเกษตรและหัวหน้าศูนย์พัฒนาโครงการหลวงจำนวน สิบเอ็ด ท่านนะคะได้ไปศึกษาดูงานด้านนวัตกรรมเกษตรครบวงจรที่คูโบต้าฟาร์มอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีโดยมีที่ปรึกษาสำนักงานกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดกรรมการรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสและคณะผู้บริหารของทางบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดให้การต้อนรับ โดยองคมนตรีและคณะเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิโครงการหลวงได้ไปรับฟังถึงการบรรยายสรุปภาพรวมของการบริหารจัดการเกษตรซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของคูโบต้าโดยที่คูโบต้าฟาร์มแห่งนี้เป็นฟาร์มเพื่อสร้างประสบการณ์เกษตรสมัยใหม่ในระดับภูมิภาคอาเซียนซึ่งมีการใช้นวัตกรรมเกษตรแบบครบวงจรยกระดับให้เป็นเกษตรแม่นยำมีประสิทธิภาพและให้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่าโดยการนำเทคโนโลยี ไอ โอ ที ที่ทันสมัยมาประยุกต์ใช้ภายใต้แนวคิดการทำเกษตรครบวงจรจากต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำ ส่งเสริมแก่เกษตรกรบนพื้นที่สูงนำสู่การพัฒนาที่ครบวงจรทั้งการเกษตรสังคมสิ่งแวดล้อมและการตลาดสามารถแก้ไขปัญหาการประกอบอาชีพของเกษตรกรทำให้การใช้พื้นที่เป็นไปอย่างคุ้มค่าลดการปลูกพืชเชิงเดี่ยวหันมาใช้เกษตรแบบผสมผสานส่งเสริมการสร้างป่าเศรษฐกิจที่สร้างรายได้และสร้างป่าซึ่งส่งผลกระทบไม่ให้เกิดการลุกล้ำป่าต้นน้ำลำธารเพิ่มขึ้น นำเทคโนโลยีมาใช้อย่างเหมาะสม และนอกจากนี้การที่มูลนิธิโครงการหลวงดำเนินในพื้นที่ที่เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารสำคัญของประเทศจึงต้องให้ความสำคัญในด้านของความปลอดภัยของทั้งผู้ผลิตผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อมซึ่งโอกาสนี้นะคะทางท่านองคมนตรีท่านก็ได้ไปร่วมปลูกต้นรวงผึ้งและถ่ายภาพเพื่อเป็นที่ระลึกร่วมกับผู้บริหารของทางสยามคูโบต้าด้วยค่ะ